สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ ตลาดแพปลานะครับ ก็ออกจากเมืองวังเวียงมาได้ประมาณสัก เกือบยี่สิบโลนะครับ นะก็จะเป็นจุดจอดนะครับ จุดจอดที่สำหรับให้ ลูกทัวร์หรือว่า คณะนะฮะแต่ละ ชาวบงชาวบ้านอะไรฮะที่เดินทางมาก็จะมาแวะที่นี่นะครับก็บรรยากาศที่นี่ก็จะเป็น เป็นร้านนะฮะร้านขายพวก อาหารปลาแห้งนะครับ ปลาส้มปลาร้านะครับ แล้วก็ปลาแก้วนะครับก็เยอะแยะเลยฮะกับแกล้มหรือว่าเป็นของฝากติดมือ นะครับก็ดูเส้นทาง เป็นเป็นจุดโค้งพอดีนะครับ ก็ปกติเราจะจอดอยู่ที่ ในตัวเมืองนะครับแต่ว่าเดี๋ยวนี้เขาย้ายออกมาอยู่ข้างนอกด้านนอกเยอะนะครับในตัวเมืองก็ไม่ค่อยมีห้องน้ำเท่าไหร่ นะครับตรงนี้ก็มีห้องน้ำบริการด้วยจุดจอดจุดพักรถนะครับ ก็สามารถจอดแล้วก็ซื้อ สินค้านะฮะของปลาแห้งปลาอะไรต่างๆเนี่ยกลับนะเป็นของฝากติดมือกลับบ้านนะครับ ก็จากนี้นะฮะเดี๋ยว ก็จะลงเขาอย่างเดียวแหละฮะตอนนี้เราก็จะเดินทางไปที่ เขื่อนน้ำเงิมนะครับก็จะไปกินข้าวเที่ยงที่นั่น